ครับเอ่อผมเขยอีสานใต้ครับครับท่านผู้ชมครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับผมกับสิพาท่านผู้ชมมาตามต่อความฝันของพี่ปุ่นครับ อ่าผมก็มาหาเพิ่นหลายครั้งแล้วครับเพิ่นก็บ่อยู่บ้านจักเที่ยครับก็เลยตามมาทุ่งนาครับมื้อนี้เพิ่นมา มาไถนาครับท่านผู้ชมครับ เตรียมปลูกข้าวครับ ก็เจอเพิ่นพอดีครับ ตามมานาทีละครับท่านผู้ชม นี่ครับพี่ปุ่น เพิ่นก็อยู่ทุ่งนาครับ ส่วนเสียงอ่าที่ว่ากระจายเสียงเสียงดังแน่นะครับก็ขออภัยเด้อครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่า พระ พระเพิ่นประกาศครับท่านผู้ชมมื้อนี้ครับแต่เสียงดังก็ขออภัยนำแน่ครับ นี่ครับพี่ปุ่นเพิ่นมาไถนาแต่เช้าเลย โอ้ขยันแท้ล่ะพี่ปุ่น
ครับครับครับ
<laughs> มาแต่เช้าเลย
มาแต่เช้าเลย
ผมมาหาพี่ เกือบทุกวันไม่เจอ
<laughs> ไปโน่นไปหาผักหาอะไรขาย
อ๋อ
ทางนาคอบ้างทางบ้านบ้าง
อ๋อ
ที่คัน
ไปหาผักหาอะไรมาขาย
ครับแล้วก็เก็บไอ้ถั่วที่สิงคู่ ก็มีปลูกถั่ว
อ๋อปลูกปลูกผักปลูกถั่วไว้ทางนู้น
ครับ ตรงนั้นเขาจะดันเป็น ทำนบใหญ่ๆอ่ะ เป็นชั้นแล้วก็จะเป็นร่องดำนา
ครับ
แล้วก็มีถั่วกลางมุ้งอะไรทำกลางมุ้งตรงนั้น
ครับ
มีส้มเขียวหวานหนึ่งร่อง
อืม
ปลูก
ปลูกผักปลูกอะไรขายเนาะ
ในน้ำยังไม่มาก็มาครับ
ครับ ขอให้ขายดีๆเด้อพี่
ครับครับครับ
ครับ อ่าสำหรับงวดนี้ฝันแล้ว
ฝันฝันว่า ฝันก็อยู่ในบ้านแหละ อยู่แต่ในบ้านแหละ
ครับ
กับกับเมีย
ครับ
ทีนี้ก็ ไอ้พากันไปเที่ยวมองไหนมันจำบ่ได้นะพากันไปเที่ยว ทีก็กลับ พากันกลับมาก็เห็นเขาสูบปลานะสูบหยังอยู่ในในนี่นะ
ครับ
ในในเหมือนหนองเหมือนหยังสักอย่างนะ
ครับ
นี่ก็พากันเอาสุ่มไปจับ จับปลาก็มาวางไว้ข้างเทิงนะ วางไว้ทางเทิงจักไผเนาะมาลอยเอาปลาไปหมด
ครับ
เออเขาก็ขโมยปลาไปทีนี้ก็เอ้าไอ้ปลาที่จับไว้ทำไมมันหายไปทีนี้ที่เราเก็บ สามสี่คนแล้วมาเก็บจับปลารวมกันไว้นะ
ครับ ครับ
ทีนี้ก็ปลามันก็หายไปไม่รู้ใครเอาไปตรงสุ่มนั่นแหละ
ครับ
อ่าทีนี้ก็ก็ตื่น ครับ
อ๋อ ก็คือฝันว่าไปหาปลากัน
ครับ
แล้วก็ได้ปลามาแล้วก็มีคน
เอาไป
จับปลาไปหมดเลย
ครับ จะออกไงเนาะเลยอย่างงี้
อืม
<laughs> มีศูนย์อีกบ่อ่ะมันไม่ได้
น่าจะศูนย์จะน่าจะมีศูนย์ผมว่าเพราะว่าจับปลามาแล้วก็
ครับ หาย
หาย
ครับ เดี๋ยวศูนย์ศูนย์ตัวไหนเนี่ยยังไม่รู้
ครับ
ครับ
ส่วนปลาก็ ปลาก็แปด
ปลา ครับแปดหรือห้านี่แหละ
ครับ
ปลา
อ่าถ้าให้พี่ปุ่นตีเลขให้ท่านผู้ชมนี่ พี่ปุ่นชอบตัวไหน ตีได้ตัวไหน
ครับตีก็จะอย่างจับปลาเนาะ
ครับ
จับปลาก็คือตีก็คือจับก็เจ็ดนั่นแหละ
ครับ
ปลาก็ห้าแหละเจ็ดห้านี่แหละไม่เกินเนี่ย เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่แหละแต่ว่ามันหายไปเนี่ยมันศูนย์ว่า เจ็ดมันมีศูนย์อะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อ
ครับ
ก็คือจับก็เจ็ด
ครับ
อ่าปลาหายไปก็ศูนย์
ศูนย์
แล้วก็ห้า
ห้าครับ
ก็ศูนย์เจ็ดห้า
ครับ
ศูนย์เจ็ดห้า แต่ปลาแปดนี่พี่ไม่เอาใส่
ปลาแปดมันก็มีแต่ว่ามันไม่ได้เอาใส่นะแปด
เพราะว่ามันหาย
ครับ มันหาย
ก็ก็ก็เลยตีแค่
เป็นศูนย์ไป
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 ครับ
ครับ
จับก็เจ็ด
ครับจับก็เจ็ด
แล้วห้า
ห้าก็ปลา
ห้าก็ตีเป็นปลาไป
เป็นปลาไป
อ๋อ
ครับ
ส่วนไอ้ไอ้เลขแปดที่ว่าอ่าเป็นปลาก็มันตีได้สองอย่างเนาะ
ครับครับตีได้สองอย่างแล้วแต่จะตีนะ
ครับครับ
นี่แล้วแต่เขาจะตีเป็นเนาะ
ครับ
ผมคงตีไม่ค่อยเก่งหรอก
ครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเขาตีช่วยด้วยเนาะ
ครับครับ
ครับ เพราะว่าอ่าท่านผู้ชมบางท่านเขาก็ตีตัวเลขเก่งนะพี่ปุ่นครับ
ครับ
เดี๋ยวเราก็ไปดูท่านผู้ชมตีให้ด้วย
ครับ
ครับอ่าครับท่านผู้ชมครับอ่าสำหรับพี่ปุ่นเพิ่นก็ฝันประมาณนี้ครับก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ตีตัวเลขเก่งๆเนาะครับก็เมียนมาบอกน้ำแน่ครับ เพื่อได้ตัวเลขดีๆ ไปฝากท่านผู้ชมท่านอื่นนํครับ
ครับ
ครับกับพี่ปุ่นเพิ่นก็ตีให้คือ ศูนย์เจ็ดห้า
ครับ
ศูนย์เจ็ดห้าครับปลาหายไปก็ศูนย์อ่าจับก็เจ็ดแต่พี่ปุ่นตีปลานะคือเลขห้าครับ
ครับ
สำหรับพี่ปุ่นเองเนาะครับท่านผู้ชมก็ได้ ศูนย์เจ็ดห้าแค่หางเดียวเท่านั้นเนาะพี่ปุ่น
ครับ
ครับหางเดียวเท่านั้น อันนี้เลขใกล้ๆสิออกเลยนะครับนี่
ครับ
ก็เลยมาตามต่อ มายามใดก็บ่อยู่บ้านจักเที่ยครับ
<laughs> ชุดก่อนเนาะตีไม่เป็นเนาะชุดก่อนเนาะตีเป็นก็พอได้อยู่
ครับ ครับ
ถ้าเลือดมันหกอย่างหยดมันหกเนาะ
ครับ
มันก็ได้หกแต่เราก็หยดที่ว่าเลือดเป็นสามเนาะ
ครับอ่างวดที่ผ่านมาเขาตีตัวเลขผิด
ตีเลขผิด
ครับ แต่ก็มีท่านผู้ชมเขาตีถูกเด้
ครับ
ก็แบบลักษณะแบบนี้ล่ะ
ครับ
ครับอ่าบางครั้งเขาตีไปท่านผู้ชมเขาก็ตีอย่างหนึ่งเด้
ครับ
ครับ เขาบ่ได้ตีตามเฮาเขาก็เขาก็ถูกไปก็มี
ครับ
ครับ เพราะว่าความฝันของพี่ปุ่นก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ
ครับ
ครับก็เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทุกๆคนครับ เข้ามาสี่งวดแล้วเนาะ
ครับ
สี่งวดแล้วก็มาแล้วก็มาเว้นงวดหนึ่ง
ครับ
ครับก็มาเว้นงวดหนึ่งแล้วก็มางวดนี้เนาะครับ
ครับ
ครับงวดนี้มันก็ออกวันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ครับแม่นครับเลขออกวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดอ่ามกราคมหกห้า
ครับ
ครับ เลขหางเดียว ครับ
ครับ
ขอให้มาอีกเด้อเนาะพี่ปุ่นเนาะ
ครับครับ
ครับเพื่อสิมีโชคมีลาภไปนำกันเนาะครับ
ครับ
สำหรับตัวผมเองเขยอีสานใต้ครับท่านผู้ชมครับก็มานำเสนอตัวเลขให้กับท่านผู้ชมทุกๆคนได้รับชมนำกันครับ
ครับ
เพื่ออ่าถ้าท่านผู้ชมมีโชคก็สิมีโชคล่ะครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ เดี๋ยวสำหรับตัวเลขของพี่ปุ่นเนาะครับ เดี๋ยวผมสิลงให้ท่านผู้ชมไว้เบิ่งท้ายๆคลิปครับ ไว้ท้ายๆคลิปครับ เพื่ออ่า เพื่อท่านผู้ชมสิมักตัวเลขของพี่ปุ่นตีให้นี่เนาะครับ
ครับ
ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ครับผมก็ขอบคุณพี่ปุ่นหลายๆครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับที่มาแบ่งปันความฝันให้กับท่านผู้ชมฟัง
ครับ
อ่าสุงวดเนาะ
ครับ
ครับ <laughs> ทุกงวดครับพี่ปุ่นก็ฝันทุกงวดครับ
ครับ
พี่ปุ่นใน อันนี้จะหวานแล้วบ่
ครับจะหวานแล้ว
อืมเอ้ยแต่ปีนี้เขาไม่เห็นเขาปล่อยน้ำเขื่อนมาเลยเนาะ
เขาจะปล่อยวันที่ยี่สิบห้ามั้งทางนี้ ทางโน้นก็ปล่อยวันที่สิบห้า
อืม
ฝั่งฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งมันฝั่งชุดชุดก่อนก็ฝั่งปล่อยช้าเขาจะปล่อยทางโน้นก่อน
ครับครับ
ตัวนี้ก็ปล่อยเร็วก็ปล่อยทางนี้ช้าบ้างสลับกัน
ครับอ่าแล้วพี่ปุ่นมีตัวเลขที่ตัวเองชอบไหม
ตัวเลข
งวดเนี้ยที่ชอบ
งวดนี้ยังไม่มีเลยนะผมนะผมไม่รู้ว่าชอบเลขไหนนะ
ก็มีแต่เลขความฝัน
ครับเลขความฝัน ผมยังไม่ไม่ได้ชอบเลขไหนเลย ครับ
อ๋อ
ไม่มีเป็นในส่วนตัวนะ
ครับครับ
ถ้าอย่างชุดก่อนเออมีแต่ทีนี้มันยังไม่มียังไม่มีว่าตัวไหนที่ชอบจริงๆว่าจะชัดเจนจริงๆเนี่ย
ครับ
ครับ
วันนี้ก็เสียงดังจังเนาะ
ครับดังทั้งหมดเลยทางนู้นก็ดังทางนี้ก็ดัง <laughs> ครับ
ใช่ทั้งสองวัดเลยเพราะว่า ท่านผู้ชมครับอ่าคือเสียงที่ท่านได้โชได้ฟังได้ยินอยู่นี่ครับคือ อ่าวัดสองวัดครับอยู่มมบ้านพี่ปุ่นครับเพิ่นก็เลยเปิดไอ้
ครับ
อ่าหอกระจายข่าวนะครับท่านผู้ชมก็เสียงดังได้ผมก็ขออภัยท่านผู้ชมนำแน่เด้อครับถ้าอ่ามีเสียงรบกวนเนาะครับก็ขออภัยนำแน่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับงวดของวันที่ สิบเจ็ด มกราคมหกห้านี้ครับเลขของพี่ปุ่นคือ ศูนย์เจ็ดห้า ครับก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเบิ่งครับถ้ามักครับ ก็ส่ำนี้ล่ะครับท่านผู้ชมสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ ปุ่นแล้วอายุของ พี่ปุ่นนี่ปีนี้กี่ปีกี่ปีแล้วครับ
ปีนี้ห้าสิบพอดีครับ
อ๋อห้าสิบแล้วเนาะ
ครับ
ครับแล้วบ้านเลขที่ครับ
บ้านเลขที่สี่หนึ่ง
บ้านเลขที่สี่สิบเอ็ด
ครับสี่สิบเอ็ด
ครับเผื่อมันมาเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่า อ่าบางครั้งถ้าบ่มาเลขความฝันมันก็สิมาบ้านเลขที่หรืออายุของพี่ปุ่นก็ได้
ครับ
เพื่อให้ท่านผู้ชมได้นำไปประกอบ
ครับ
การเสี่ยงโชคนำ
ครับ
ครับ